ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับ บรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนอีกแล้วครับ ก็พามาฟังเสียงนกเสียงกาครับ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้อยู่ใกล้ ภูเขาลำเนาไพรครับ อาจจะมีเสียง รถเสียงรา เสียงจากท้องถนนดังแทรกเข้ามามั่งครับ แต่ว่าก็ ถือว่าก็ยังดีกว่า อยู่ในเมืองใหญ่ๆที่แบบว่า มีแต่ตึกรามบ้านช่องแล้วก็ มีแต่รถครับวิ่งไปวิ่งมา อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ยินเสียงนก เสียงไก่ เสียงกาแบบนี้ก็ได้ครับ <laughs> ก็คิดว่าโชคดีแล้วครับที่ได้มาอยู่ในสภาพแบบนี้ครับ สำหรับในเมืองใหญ่ๆในเมืองที่มีความเจริญคงไม่เหมาะกับผมแล้วครับเพราะว่า ด้วยสภาพ อายุขนาดนี้ครับก็คงอยู่ลำบากครับเพราะว่านานๆทีผมได้ขับรถเข้าไปในเมืองเข้าไปในเขตกรุงเทพครับ ก็รู้สึกว่ามันจะอึดอัดครับเพราะว่าสภาพการจราจรที่ติดขัด รถลาเยอะแยะครับโดยเฉพาะ ขับเข้าไปแล้วก็เกิดอาการปวดท้องปวดไส้ครับ เวลาจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ รู้สึกว่ามันจะลำบากครับไม่ค่อยสะดวกสบายครับยิ่งถ้าไปอยู่ในท่ามกลางสภาพ การจราจรบนถนนที่รถติดๆเยอะๆครับขยับไปไหนไม่ได้เหมือนตกนรกทั้งเป็นครับก็ต้องทนอดทนกลั้นครับ <laughs> แต่สำหรับใครบางคนที่เขาอยู่จนชินเขาก็อาจจะถือเป็นเรื่องธรรมดาครับ อย่างผมนานๆเข้าไปทีก็ ถือว่ามัน จะสร้างความลำบากให้กับชีวิตพอสมควรครับ ผมคิดว่าได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับไร่กับสวนแบบนี้เหมาะกับผมมากที่สุดแล้วครับตอนนี้ครับ สำหรับในเมืองที่มีความเจริญก็ ปล่อยให้คนหนุ่มสาวที่เขา ยังมีไฟครับยังมีกำลังที่จะ ยังมีแรงที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้าก็ให้เขาอยู่กันไปครับ ก็อาจจะเป็นความสุขความต้องการของเขาก็ได้ครับสำหรับคนที่เริ่มจะหมดไฟแบบผมก็ต้อง ถอยตัวเองออกมาอยู่อย่างนี้ครับ สำหรับเรื่องกินเรื่องเที่ยวมันก็ หมดไปตามวัยครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ ไม่อยากจะกินอะไรมากมายครับ แค่ สมัยก่อนครับที่ยัง ร่างกายยังแข็งแรงยัง อายุน้อยๆก็ กินเท่าไหร่ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาครับ การที่จะอดนอนอดหลับอดนอน เป็นวันๆข้ามวันข้ามคืนก็อยู่ได้สบายครับแต่ว่าร่างกายตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มอ่อนแอลงไปตามวัยครับทรุดโทรมลงไปครับ ระบบการย่อยการอะไรก็คงจะไม่สมบูรณ์ครับ การกินการอยู่ แต่ก่อน กินเยอะได้ทั้งวันก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ทุกวันนี้กินนิดเดียวครับ ท้องก็รู้สึกว่าจะป่องออกมาเรื่อยๆครับหุบไม่ลงครับ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็จะพามา ดูพืชผักครับที่ปลูกไว้ครับที่หน้าบ้านก็ตอนนี้ก็ถอนกินไปทุกวันครับ ก็เอาไปแจกจ่าย ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงครับ ก็ได้กินผักปลอดสารพิษกันไป ทั่วหน้าครับก็ถือว่า เราก็ มีความสุข สุขใจครับที่ได้ปลูกแล้วก็ได้ผลแล้วก็ สามารถแบ่งปันให้คนอื่นเขาได้กินด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะไม่มากมายเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็สลัดก็ตรงหน้าบ้านก็ หมดไปแล้วครับหนึ่งแปลงครับ <laughs> ก็เหลือคะน้าครับคะน้าที่ปลูกไว้ คือ เขาบอกว่า มันเป็นคะน้าฮ่องกงครับ <laughs> ไม่ใช่สิฮ่องกงครับ เป็นคะน้าที่ไม่ได้เป็นคะน้ากินใบครับเขาบอกว่าต้องรอให้มันมีดอกก่อนครับแล้วค่อยตัดมากินครับ ลำต้นมันจะอวบครับ ก็ตอนนี้ก็ แต่ละต้นก็เริ่มจะได้อายุครับเริ่มจะมี ดอกออกมาแล้วครับก็จะเริ่ม ตัดไปทดลองกินแล้วครับ ก็คือ คะน้าพวกนี้ใบมันจะไม่ค่อยอร่อยครับใบมันจะสักๆครับผมสังเกตดูแล้วครับเพราะว่ามันมันน่าจะไม่ใช่คะน้าที่กินใบครับ พอมันเริ่มมีดอกครับ เราตัดไปแล้วก็ ตัดใบล่างๆมันออกครับ แล้วก็ ปอกครับ ปอกเปลือกมันออกครับแล้วก็เอาไปกินก็จะรู้สึกว่ามันจะหวานๆกรอบๆครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะทยอยเอาไปทดลองกินแล้วครับ เอาไปใส่ต้มขาหมูครับ <laughs> เป็นเมนูแรกๆครับที่เอามาทดลองกินครับ ก็อร่อยดีครับ แล้ววันนี้ก็จะมาอัปเดตค้างถั่วครับที่ผมทำไปไว้ประมาณ น่าจะได้สัก สามสี่ วันแล้วครับมันก็เริ่มจะเลื้อยแล้วครับแล้วก็แตง ที่ เอาพันๆหลักไว้ก็จะ เริ่มมี ลูกเล็กๆออกมาให้เห็นแล้วครับ ส่วนผักเขียวน้อยครับ คลิปที่แล้วผมพูดผิดครับผมพูดเป็นผักหอมน้อยครับ <laughs> จริงๆแล้วมัน ผักเขียวน้อยครับชื่อตาม ที่เขาระบุไว้ในซองมันครับหรือบางคนเขาเขาเรียกว่าผักวาซาบิครับเพราะว่ากลิ่นมันจะฉุนครับเหมือนวาซาบิครับ ก็หมดไปแล้วหนึ่งแปลงครับ เพื่อนที่ทำงานครับเขา มาช่วยเอาไปกินครับ ส่วนผมก็เหลือไว้กินนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าถ้ากิน คนเดียวกินเองก็คง กินไม่ทันครับก็ต้องแบ่งๆกันไปครับ ก็เหลือประมาณนี้ครับ ส่วนถั่วฝักยาวก็ เริ่มจะเลื้อยครับเริ่มจะตั้งตัวได้แล้วก็เลื้อยไปตามค้างที่เราทำครับเหลืออย่างเดียวครับรอให้มัน มีดอกครับทีนี้ก็จะ ถ้ามันไม่เป็นอะไรไปซะก่อนมันก็คงจะมีฝักมีลูก ให้ได้กินครับ จะดกหรือว่าไม่ดกก็ไม่ใช่ปัญหาครับอยู่ที่ว่ามันออกลูกมาให้เรากิน หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ <laughs> ส่วนสลัดครับที่อยู่ในรองหลังบ้านก็ ยัง ยังไม่ได้เอาไปกินเท่าไหร่ครับก็ตอนนี้ก็ เก็บกินที่หน้าบ้านก่อนครับ ที่ข้างหลังก็คิดว่า อาจจะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยครับอาจจะเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ ครั้งต่อๆไปจะได้ไม่ต้องซื้อครับจะทดสอบ <laughs> จะทดลองเก็บเมล็ดพันธุ์ ไว้ด้วยตัวเองครับ ส่วนตรงท้ายๆสวนครับแถวๆบ่อครับตอนนี้ผมก็เริ่มจะไปบุกเบิกครับ อ่าเริ่มไปถากถางครับ บุกป่าฝ่าดงครับปล่อยให้รกมานานครับ ฟางที่ซื้อมาไว้ก็เริ่มจะผุเริ่มจะย่อยสลายครับ ก็เอามาใช้ ไม่ทันครับมันก็ผุไปก็ไม่เป็นไรครับมันก็จะกลายเป็นดินครับ ก็เอาไว้ทำปุ๋ยต่อครับ ก็จะเริ่มเริ่ม ค่อยๆกวาดค่อยๆถางไปครับให้มันเรียบครับ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าจะปลูกอะไรหรือว่าจะ ทำเป็นแปลงอะไรก็ต้องค่อยๆคิดกันก่อนครับตอนนี้ขั้นแรกทำให้มันโล่งก่อนครับ <laughs> แต่ว่าเวลาก็ไม่ค่อยอำนวยครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็พอเลิกงานมาก็มีเวลา แป๊บเดียวครับ ที่จะมาทำครับ ก็มืดแล้วครับพอเริ่มมืดยุงก็จะเริ่มออกมาอาละวาดครับก็ต้องเลิกทำครับก็คิดว่า ทำได้วันละนิดละหน่อยก็ยังดีครับ ตามสภาพ เวลาที่อำนวยให้แก่เราครับ ผมคิดว่าวิถีแห่งการทำสวนของผมแบบนี้ก็คงต้องดำเนิน ต่อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ